สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะ อ้อนะคะในฐานะผู้จัดการคลินิกนะคะ เรามีความกังวลมากนะคะสำหรับลูกค้าตอนนี้ที่เจอปัญหานะคะโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นนะคะ วีดีไซน์คลินิกนะคะ จึงได้จัดมาตรการอย่างเข้มข้นนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจในการรับบริการค่ะ มาตรการแรกของเราเลยนะคะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ต้องการใช้บริการ อ้อขอความร่วมมือให้คุณลูกค้าทำการนัดหมายมาล่วงหน้า เพื่อให้เราได้จัดเตรียมพื้นที่คิวนัดคุณหมอไม่ให้เกิดการแออัดและใกล้ชิดกันไปนะคะ และเรามีโซนพื้นที่จอดรถค่ะของ วี Design นะคะทำให้พื้นที่ตรงนั้นนะคะปลอดเชื้อโรคไม่ต้องไปเสี่ยงตึกที่ลูกค้าจะเดินเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะสองค่ะเมื่อคุณลูกค้าเข้ามาในพื้นที่ของเรานะคะ เราจะมีพยาบาลค่ะจุดคัดกรองนะคะ เพื่อตรวจวัดไข้ว่าคุณลูกค้ามีไข้หรือไม่นะคะ รวมทั้งเรามีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ที่วางตามจุดต่างๆ เพื่อความสะดวกให้คุณลูกค้าได้มีความมั่นใจค่ะ ทุกครั้งนะคะที่เราให้บริการลูกค้าก่อนและหลังมีการพ่นแอลกอฮอล์นะคะ และเปลี่ยนผ้า cover sheet นะคะผืนใหม่อยู่เสมอ และเราใช้เครื่องพ่นนะคะ ที่นำเข้ามาจากอเมริกามีความละเอียดสูง เราคัดกรองมาแล้วว่าบริษัทที่ดีที่สุดและมั่นใจให้กับเรา ต้องเป็นบริษัทนี้เท่านั้น ซึ่งมีการพ่นนะคะทุกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ซึ่งน้ำยาตัวนี้นะคะ ทางบริษัทมั่นใจเป็นอย่างมากนะคะ ว่าสามารถฆ่าเชื้อฆ่าไวรัส และกำจัดแบคทีเรียนะคะ ดังนั้นเรามั่นใจได้ว่าพื้นที่ของเรามีความสะอาด และมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้อ้อให้ความมั่นใจกับคุณลูกค้าได้ว่า พื้นที่ วี Design คลินิกของเราพร้อมจะให้บริการ และมั่นใจได้ว่าโควิด สิบเก้า จะไม่เข้ามาในพื้นที่ของเราอย่างแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
วีดีไซน์คลินิกสวัสดีค่ะ